สวัสดีครับ พีเพผมวันนี้ พีเพจะมารีวิวแล้วก็ติดตั้งตัวฟิล์มกระจก เป็นของตัวแท็บเล็ต Xiaomi Pad หก ที่พี่สั่งซื้อมาก็คือเป็นฟิล์มของ iBuyView ครับ พี่ซื้อมา สามร้อยนะผมในการสั่งซื้อจะพี่ขอแนบลิงก์ด้านล่างในการสั่งซื้อให้นะครับ ตัวฟิล์มเป็นฟิล์มกระจก เก้า เอช ผมบอกเลยว่ามีการป้องกันต่างๆ ถือว่าคุณภาพดีครับ จริงๆนะพี่ใช้ฟิล์มตัวนี้กับตัวที่เป็นแท็บเล็ตของ Xiaomi Pad ห้า พี่ก็ใช้ครับผม พี่รู้สึกชอบที่แถมให้คือในกล่องของผมมีกรอบช่วยในการติดตั้งแล้วก็มีเนื้อฟิล์มอยู่สองอันแถมมาให้เรา ก็ถือว่ามีสองชุดอะถือว่าเราทำตัวหนึ่งที่ใช้งานแล้วมันไม่ค่อยแบบโอเคเป็นลายอะไรเรียบร้อย แล้วก็มาติดเพิ่มใหม่ได้ครับ ซึ่งให้มาสองชุดกับราคา สามร้อยสำหรับพีเนี่ยเป็นเนื้อฟิล์มที่โอเคมากครับนี่ครับ อันนี้ภายนอกกล่องผมของกล่องนะของ iBuyView นะครับ ก็จะมีการป้องกันต่างๆผมป้องกันลายนิ้วมือได้ หน้าจอมีความ clean ระดับ เอช ดี ครับผมตัวนี้ แล้วก็สามารถผมใช้งาน Face ไอ ดี ได้อย่างคล่อง เพราะว่าตัวนี้ผมเนื้อฟิล์มมันจะใสเนาะ เวลาสแกนใบหน้ามันก็สามารถสแกนได้อย่างง่ายได้ครับ พี่ผมพร้อมการแกะเลยนะครับ นี่ที่พี่ก็ติดกับตัวที่เป็นแท็บเล็ตนะผมของตัว Mi Pad หก นะครับ พี่ก็แกะเลยปึ๊บ ซึ่งนะผมตัวฟิล์มนะเอาตรงนะพี่ใช้มานานแล้วแหละตัวของยี่ห้อ iBuyView นะ อันนี้พี่ครับผมไม่ได้ไม่ได้มีแบบว่าอะไรกับบริษัทนะครับ อันนี้ซื้อมาแล้วก็รีวิวให้ดูเลยว่าเฮ้ยมันดีนะเลยอยากมาแชร์ว่าเพื่อนๆหลายคนถามมาเยอะมากว่าใช้ฟิล์มอะไรในการใช้งานครับ แล้วก็มีคนถามมาเยอะมากว่าถ้าหัวชาร์จตัว Xiaomi Pad หก เนี่ยไม่แถมมาใช้ของ Third Party ของยี่ห้อไหนดี เอาตรงนะพี่ก็ใช้ของอันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวข้องอะไรสิ้น Ugreen ครับนี่ครับเป็นของ Ugreen เดี๋ยวพี่ขอจะทำการเสียบให้ดูว่าเฮ้ย Ugreen มัน fast charge ได้ไหมครับเดี๋ยวพี่ขอเสียบปลั๊กไฟก่อนนี่ครับพี่ก็จะเสียบให้ดูนะครับผมดูนะครับปึ๊บ นะครับผมนี่ครับผมรองรับชาร์จด่วน นี่ครับบอกเลยว่า Ugreen อ่ะพี่ชอบหนึ่งคือมันประกันสองปีนะครับ อันนี้แบบแนะนำของดีเฉยๆนะบางทีอ่ะคนอื่นเขารีวิวเขาอาจไม่แนะนำครับแต่พี่อยากแนะนำว่าเฮ้ยคือหัวชาร์จที่พี่ซื้อมาน่ะพี่ใช้มานานแล้วเกือบเกือบปีสองปีอ่ะมันยังทนมันยังแข็งแรงอ่ะ นี่ครับมาดูว่าเป็นไงบ้างทดสอบฟิล์มเนาะ นี่ปึ๊บ นี่ครับก็จะมีผมชุดทำความสะอาดอยู่สองชุดเพราะว่ามีเนื้อฟิล์มอยู่สองอันเนาะนี่ครับ นี่ครับมีกรอบช่วยในการติดตั้งด้วยซึ่งบางคนอาจจะติดตั้งไม่เก่งแบบพี่อ่ะพี่ก็ใช้กรอบช่วยในการติดตั้งหรือว่าใครเก่งก็ก็แปะได้เลยครับผมแค่นั้นครับนี่ครับมันจะเขียนบอกว่า top top คือด้านบนนะครับผมของตัวเครื่องนี้ครับมันเขียนบอกอยู่นะครับผมคำว่า top อ่ะซึ่งดีนะเขียนมาบอกเราครับผมสับด้านบนด้านล่างบางทีเราก็ไม่รู้เนาะ นี่ครับ มาดูว่าผมว่าเป็นไงบ้างนะครับ ตัวอักษรมันจะบอกอยู่แล้วก็ แนบไปเลยครับ ชุดทำความสะอาดผมก็จะมีแบบนี้นะครับ นี่พี่ก็ทำการนะผมแกะออกมาเลย จะมีผ้าไมโครไฟเบอร์ แล้วก็แผ่นเช็ดแอลกอฮอล์แล้วก็สติกเกอร์ช่วยในการแปะฝุ่นออกครับแล้วผมง่ายๆคือเราว่าผมแปะเครื่องก่อน ปิดเครื่องสักครู่ก่อนครับผมแล้วก็หาฝุ่นเห็นไหมครับว่าแป๊บเดียวฝุ่นมันก็ลอยเยอะแล้วอ่ะนี่ครับแล้วก็เช็ดก่อนปึ๊บแล้วก็เอาแผ่นนะครับผมแอลกอฮอล์ตรงนี้อ่ะแผ่นน้ำยาแหละความสะอาดนี่เช็ดเลยครับผม ปึ๊บ ปึ๊บ ครับ ปึ๊บ แนะนำหาตัววางที่ว่าพื้นเรียบนะครับผมเพราะว่าบางทีเราติดมันอาจจะแบบว่านั้นแต่มันมีกรอบครับผมมันง่ายอยู่ในการติดอ่ะ จริงๆอ่ะมันก็มีอะไรมากหรอกถ้าเราซื้อมาแล้วก็แกะกล่อง ครับแต่เราก็เช็ดนะผมเพื่อความสะอาดเนาะของจอ ปึ๊บ อันนี้พีอาจจะไม่มีฝีมือนะครับในการติดฟิล์มนะ แบบมันบ้านเลยอ่ะ <laughs> แบบบางทีก็ไปให้ร้านติดให้แต่อันนี้พีผมก็มีอ่ะของฟิล์ม iBuyView อ่ะช่วยในการติดตั้งอันนี้ไม่ได้มีอะไรกับพีนะครับไม่ได้มีการจ้างมีอะไรนะอันนี้รีวิวเองนะครับบอกเลยว่าของดีอยากมารีวิวจริง เดี๋ยวพี่โอจะขอแนบลิงก์ด้านล่างในการสั่งซื้อให้นะครับเผื่อหลายคนสนใจเนาะ นี่ครับพอเราใช้น้ำยานี้เสร็จแล้วเราก็เอามาสติกเกอร์ผมมาเช็ดว่าตรงไหนบ้างแล้วก็เอากรอบกันเนาะ นี่ครับ กรอบปึ๊บ ครับกรอบก็จะลงล็อกพอดีครับนี่ครับกรอบก็จะลงล็อกพอดีแล้วก็หาฝุ่นถ้ามีฝุ่นแล้วก็ มาแปะครับผมปึ๊บ นี่ครับอันนี้เนื้อฟิล์มครับผมเป็นฟิล์มแบบกระจกนะครับ ก็เราก็ standby รอแล้วครับผมนี่ครับลอกแค่ตัวแรกออกเฉยๆครับเนื้อฟิล์มเป็นฟิล์มใสนะครับ นี่ ปึ๊บ ครับมันจะมีตรงนี้อยู่ครับผมบอกว่าเป็นตัวด้านบนตัวเจาะกล้องไว้เจาะไว้ให้เราอยู่ครับจากนั้นผมเราก็ติดเลยครับผมง่ายๆผมในการติดเราก็ลอกออกครับแบบนี้ปึ๊บ นี่ครับ ลอกออกปึ๊บแบบนี้ครับผมเราก็ติดไปเลยครับวางเลยครับผมกรอบมันดีอยู่แล้วปึ๊บ ปึ๊บ นี่ครับเรียบร้อยครับผมเรียบร้อยซึ่งพีอ่ะไม่ได้มีฝีมือในการติดตั้งนะครับอันนี้คือให้ดูแบบเรียวๆเลยว่าพีวางตามกรอบครับผมที่เขาให้มานะครับนี่ครับสมมติเราวางไม่ตรงแล้วก็เลื่อนนะผมเลื่อนได้กรอบมันก็จะนี่พอเสร็จแล้วเราก็เอากรอบออกเลยครับผมนี่ครับฟิล์มมันก็จะไล่ครับผมไล่แบบนี้ปึ๊บ เรียบร้อยซึ่งเอาตรงนะพีไม่ได้มีฝีมือในการติดฟิล์มเลยครับผมบางทีอาจจะติดแบบเฮ้ยมันติดไม่ได้มันติดไม่ดีหรือเปล่านี่แหละพีก็ติดนี่แหละครับผมติดแค่นี้คือแค่นี้ไม่มีการตัดต่อให้ดูเลยว่าเฮ้ยมันจะติดยากติดอะไรคือมันติดง่ายมากคือเสร็จแล้วนะครับแค่นี้คือเสร็จแล้วโห ถือว่าดีมากอ่ะ โอเคสำหรับพีก็ถือว่าพีอาจจะไม่เนียบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมเพราะว่าบ้านๆเนาะในการติดฟิล์มอะแต่เอาตรงนะเป็นอะไรที่ติดฟิล์มโคตรง่ายเลยครับ ง่ายจริงครับ นี่ โห touch ดีอ่ะรู้สึกว่าติดแล้วมันมีความ smooth ของหน้าจอดีอ่ะเอ้ยเฮ้ยถือว่าชื่นชมนะ touch ดี touch ดี โอ้ ดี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 ถือว่าเป็นฟิล์มที่คุณภาพดีจริงครับพี่ขอเปิดในการดู YouTube ผมว่าสีมันเพี้ยนไหมอะไรเพี้ยนไหมครับพี่ขอเปิด YouTube ก่อน นี่ปึ๊บรู้ว่าผมว่าเป็นไงบ้างพี่จะขอเปิดแล้วผม YouTube ดูว่าสีสันมันเป็นไงบ้าง นี่ อารมณ์เหมือนเราไม่ติดเลยครับผม เหมือนกันเลย เหมือนเราไม่ติดฟิล์มอ่ะครับเปิด สี่ เค เอช ดี อาร์ หกสิบ เฟรมให้ดูเลยครับ ดูนี่ครับ ว่าอารมณ์เหมือนเราไม่ติดฟิล์มอ่ะสีสันหน้าจอมีความสวยงามที่ลงตัวมากเลยครับผมสำหรับฟิล์มของ iBuyYou นะครับที่พีติดก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็โอเคนะสำหรับตัวฟิล์มเนื้อฟิล์มตัวนี้นะครับผมซื้อมาใช้งานกับราคาสามร้อยอ่ะมันจะมีรุ่นวางจำหน่ายคือตัว Xiaomi Pad ห้า Redmi Pad นะครับผมตัว เอส อี นี่ไม่มีนะครับแล้วก็มีตัวฟิล์มของตัว Pad หก Pad ห้า ที่พีซื้อมาโอเคครับผมสำหรับวันนี้พีก็รู้สึกว่าเป็นฟิล์มที่คุณภาพดี นี่ touch ง่ายรู้สึกว่าในการ touch มันมีความ smooth ของเนื้อฟิล์มอ่ะ นี่ครับ โอเคอยู่นะเพราะว่าฟิล์มมัน clean ดีอ่ะพี่ชอบ เนื้อฟิล์ม clean ดีมากเลยอ่ะ นี่ครับผม ก็ประมาณผมพี่ก็ขอจบคลิปผมในการรีวิวเพียงเท่านี้ผมแล้วก็ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมแล้วก็พี่ผมจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิปนี้แล้วก็ตัวหัวชาร์จเผื่อหลายคนสนใจว่าเฮ้ยบางรับ fast charge ของยี่ห้อแบบยูกินหรือว่ายี่ห้อ third party พี่ก็จะแนบลิงก์ด้านล่างให้นะครับบอกเลยว่าเป็นตัวที่เนื้อฟิล์มก็ดีในการใช้งานครับเป็นฟิล์มที่โอเคสำหรับพี่ถือว่ารับได้แล้วก็ใช้งานได้กับราคาที่มันเหมาะสมคุ้มค่าผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ